เรื่องนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่มีบ้านหลายหลังเรียงรายกันอยู่ในป่าลึกของประเทศไทย ชาวบ้านที่นี่เล่าต่อๆกันมาว่า ในคืนหนึ่ง มีเรื่องน่าสะพรึงกลัวเกิดขึ้น มีชาวบ้านคนหนึ่งชื่อว่า ลุงเปียก เขาเป็นคนที่ชอบนั่งเล่นหน้าบ้านในยามค่ำคืน โดยเฉพาะเมื่อคืนเดือนหงาย ในคืนวันหนึ่ง ลุงเปียกนั่งอยู่หน้าบ้านเช่นเคย ลมพัดเย็นๆ พร้อมกับเสียงหมาหอนที่ดังก้องมาเป็นระยะระยะ บรรยากาศเงียบสงบจนเกือบจะได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง แต่จู่ๆลุงเปียกก็รู้สึกหนาวเยือกแปลกๆที่ปลายเท้า แล้วก็เริ่มได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนมาจากที่ไกลๆ เสียงนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ลุงเปียกพยายามมองหาต้นตอของเสียง แต่ก็ไม่ได้เห็นอะไรในความมืด เสียงนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ และเมื่อลุงเปียกเริ่มหวาดกลัว เขาก็เห็นเงาดำอันสูงใหญ่ เคลื่อนผ่านมาทางหน้าบ้าน เงานั้นสูงกว่าต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ใกล้เคียง ส่องให้เห็นรูปร่างผอมสูง ผิวหนังคล้ำ และมีใบหน้าที่ดูทรมาน เปรตตนนี้มีแขนยาวและมือที่ยาวมาก ลุงเปียกเห็นเปรตนั้นเคลื่อนไหวช้าๆ เดินผ่านหน้าบ้านของเขา และมันก็มองลงมาที่เขาด้วยดวงตาแดงก่ำ ลุงเปียกตัวแข็งทื่อด้วยความกลัว เขารีบปิดตาและท่องมนต์เพื่อให้เปรตนั้นผ่านไป โดยไม่คิดว่ามันจะหยุดอยู่ที่หน้าบ้านของเขา และเมื่อลุงเปียกเปิดตาขึ้นมา เปรตก็หายไปแล้ว แต่ความรู้สึกหนาวเยือกและเสียงกรีดร้องโหยหวนยังคงอยู่ในหัวของเขา ลุงเปียกวิ่งเข้าไปในบ้าน และเล่าเรื่องนี้ให้ชาวบ้านฟังในเช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านต่างเชื่อว่าเปรตนั้นเป็นดวงวิญญาณที่ทรมานและยังไม่ไปสู่สุคติ เพราะอาจจะมีกรรมที่ยังไม่สามารถปลดปล่อยได้ ชาวบ้านจึงพากันไปทำบุญและสวดมนต์เพื่อให้เปรตนั้นได้ไปสู่สุคติ และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครในหมู่บ้านเจอเปรตเดินผ่านบ้านอีกเลย หลายเดือนผ่านไป ชาวบ้านเริ่มรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น และกลับมาดำเนินชีวิตตามปกติ แต่แล้วก็มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เป็นน้าสมหมาย ชายวัยกลางคนที่ทำงานเป็นช่างไม้ เขามักจะกลับบ้านดึกเพราะต้องทำงานจนค่ำ คืนหนึ่งขณะที่น้าสมหมายกำลังเดินกลับบ้าน เขาสังเกตเห็นว่า มีเงาดำสูงใหญ่เคลื่อนผ่านไปในป่าใกล้ๆ เขาไม่ทันได้คิดอะไรมาก เพราะคิดว่าอาจเป็นแค่จินตนาการ แต่เมื่อเขากลับถึงบ้าน เขาก็ได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนเช่นเดียวกับที่ลุงเปียกเคยเล่าให้ฟัง น้าสมหมายเริ่มรู้สึกหนาวเยือกขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วรู้สึกว่า มีบางสิ่งบางอย่างกำลังจับตามองเขาอยู่จากที่มืด เขาจึงรีบเข้าไปในบ้าน และปิดประตูทันที วันรุ่งขึ้นน้าสมหมายเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนบ้านฟัง ชาวบ้านเริ่มกังวลและพากันมาที่วัด เพื่อขอคำปรึกษาจากพระอาจารย์ พระอาจารย์บอกว่าการทำบุญและสวดมนต์เพียงครั้งเดียว อาจจะยังไม่เพียงพอ วิญญาณเปรตนั้น อาจมีกรรมหนัก และต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติม ชาวบ้านจึงร่วมกันจัดพิธีทำบุญใหญ่ขึ้นอีกครั้ง โดยมีการเชิญพระสงฆ์มาสวดมนต์ และทำพิธีบังสกุลให้แก่ดวงวิญญาณ และครั้งนี้ชาวบ้านทุกคน ต้องมีส่วนร่วมในการสวดมนต์และถวายทาน เพื่อให้วิญญาณนั้นได้รับอานิสงส์จากการทำบุญ หลังจากพิธีทำบุญใหญ่เสร็จสิ้น ทุกคนในหมู่บ้านรู้สึกสบายใจและมีความหวังว่า ดวงวิญญาณเปรตจะได้รับการปลดปล่อยจากการทุกข์ทรมาน และจะไม่กลับมาหลอกหลอนอีกต่อไป และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา หมู่บ้าน ก็กลับมาเงียบสงบ ไม่มีใครได้ยินเสียงกรีดร้อง หรือเห็นเงาดำสูงใหญ่อีกเลย เรื่องราวของเปรตที่เดินผ่านบ้าน กลายเป็นตำนานที่เล่าขานต่อๆกันในหมู่บ้าน เป็นบทเรียนให้ชาวบ้าน รู้ถึงความสำคัญของการทำบุญและการสร้างความดี เพื่อให้ดวงวิญญาณทั้งหลายได้ไปสู่สุคติ และไม่กลับมาหลอกหลอนคนเป็นอีก